สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องมุกจะพามาทำบุญที่ศาลพระเจ้าตากสินในจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็จะมาต่อชะตาถวายโลงศพอะไรอย่างนี้ ทำบุญค่ะ ทำบุญกันให้มากๆ คำกล่าวอันนี้น่าทึ่งจริงๆ ถวายเงินทาให้แก่โลงศพ ค่าน้ำค่าไฟ การเรียนการศึกษาของพระสงฆ์ และก็เครื่องมือแพทย์ทางการแพทย์ คิดดีทำดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ เราเป็นคนนับถือพระเจ้าตากสินมากๆนะคะ สัจจะวาจาและหลายๆอย่างค่ะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขค่ะ